ผมคิดเรื่องนี้อย่างรอบคอบแล้วนะ ผมคงแต่งงานกับคุณไม่ได้
ก็ดีแล้วนี่
แล้วผมก็ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกด้วย คือ ตอนสามขวบอะ พ่อทิ้งแม่ผมไป พี่ชายผมก็เหมือนกัน พอเมียเขาคลอดลูกเสร็จปุ๊บ เขาก็ทิ้งเมียไปเลย ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นสายเลือดตระกูลผมอะ
ก็แปลกดี